ไล่ตามเส้นเลย เอาไปไงสีน้ำเงินไปต่อบ้าง ไปต่อบ้างสีน้ำเงิน โอ้โห เล่นเป็นทีมเลยเนี่ย ยิงเข้าไปครับออกข้างครับขว้างจากประตูเลยนะครับอ่าขว้างไปเลยขว้างเลยจากประตูครับผม และกลุ่มนี้ไม่ใครเข้าแถวครับในเฟิร์สในไม่การเขาเอาเหรอ สีน้ำเงินว่าไงยิงออกข้างครับยิงออกข้างโก ขว้างเข้ามาครับ ให้ตรงเพื่อนหน่อยให้ตรงเพื่อนหน่อย สุดยอดโอ้ไกลออกไปเลย นะครับอ่าประตูครับประตูให้ประตูขว้างเข้ามาครับ เอาว่าไง ยังได้โอ้โห อ่าสีเขียวครับสีเขียวเตะจากเส้นสีขาวครับ อ้าวว่าไงถูกต้องครับสีเขียวนี่ครับสีเขียวเตะครับ สีเขียวเตะครับ เข้าไปแล้วเข้าโอ้โห อ่าสีเขียวนี่ครับสีเขียวนี่ครับสีเขียว เอ้ายังได้ยิงโอ้โหพลาดแล้วไง ว่าไงเอาใช้ตัวบังไว้ครับใช้ตัวยิงที่ ไม่ เออสกัดออกข้างครับ มาน้ำเงินได้ครับสีเขียวสกัดออกข้างไปนะครับ เข้ามาไงเอาเอาโอ้ย ยังได้ครับยังได้ สีน้ำเงินยังได้ อ่า อ่าเตะมุมครับเตะมุมครับ สีน้ำเงินเตะมุมอยู่ในจุดด้วยนะครับขอให้อยู่ในจุดด้วยนะ ขอให้อยู่ในจุดด้วยนะครับขอให้อยู่ในจุดด้วย ใครจะมาเตะ โอ้สวยมากสกัดสวยมาก อ่าออกครับสีเขียวสกัดออกไปครับสีน้ำเงินได้เตะตรงเส้นสีขาวครับอ่า สีน้ำเงินได้เตะตรงเส้นสีขาวครับ อ่ารีบตั้งรีบเตะแล้วต้องตรงจุดนะครับตรงจุดหน่อยตรงจุดหน่อย นะครับ โอ้โหตามหลังลูกนี้ไม่เข้าครับ พร้อมจากประตูครับผม สวยงามมากโอ้ เอาอะไรหาลูก หาลูกไม่เจอหาลูกไม่เจอออกครับออกครับเขียวครับเขียว อ่าเขียวตั้งใจประตูครับ ว่าไงประตูประตูโอ้โห ประตูสุดยอดว่าไงลูกนี้ว่าไงลูกนี้เหมือนกันครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับอ่า ประตูเนี่ยตัวใหญ่แต่คล่องครับ ของสีน้ำเงินในตัวใหญ่แต่คล่อง อ่าปล่อยออกไปเลยครับคว้างจากประตูมาเลยครับอ่า อ่าไอ้ยังได้ยิง โอ้โห สกัด โดนสกัดออกข้างครับอ่า สีเขียวได้ครับขว้างจากประตูมาเลยครับ อ่ายังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ อ่าเขียวได้ครับเขียวได้กรรมการว่าเขียวได้ครับเตะจากขอบเส้นสีขาวครับ วันนี้สีเขียวบุกหนักครับตอนนี้ครับหวังตีประตูเอาประตูครับยังได้แต่อย่า ว่าไง ออกข้างนะครับออกข้างไปครับออกข้างไป นะครับ ขว้างจากประตูมาครับสีน้ำเงิน สีเขียวบุกตอนนี้หวังทำประตูขึ้นได้ อ่าครับออกครับสีน้ำสีเขียวได้ครับอ่า เฮ้ยยับ โอ้โห โกสุดยอด เอาเอา เตะกันไปเตะกันมานะครับตอนนี้อ่าหวังเตะลูกโทษเล่นอย่างนี้ลูกโทษแน่ๆเลยครับวันนี้ อ่าเล่นอย่างนี้ครับไม่ ไม่มีไปเสียวหน้าประตูเลยอ่ะเอาละครับได้ครับตอนนี้ อ๋อยังไม่ใช่ไหม อ๋อ ได้เลยครับโอ้ สีเขียวบุกหนักบอกเลยสีเขียวบุกหนัก สีน้ำเงินยังมีเวลาครับสีน้ำเงินยังมีเวลาครับสีน้ำเงินครับ เฮ้ยผู้หญิงครับโกครับนั่นไงครับผู้หญิงครับออกไปนอกออกนอกเลยครับผู้ชายครับ ยิมนาสติกไม่ใช่ไหม เอาสีเหลืองมาไงถอย
การทำอย่างนี้มันทำลูก
โอ้ อ้าวเซฟดีครับเซฟดี เอาว่าไง อ่าครับ